นิกกี้ ณฉัตรปล่อยเพลงใหม่ในวันเกิดชื่อเพลงอรัชพร มีนุ่นสุทธิภามาร่วมแสดงมิวสิกวิดีโอด้วยค่ะ หลังจากที่กรณีก้อยอรัชพรได้ออกมาเปิดใจถึงความสัมพันธ์ล่าสุดผ่านทางช่อง YouTube ของนิกกี้ ณฉัตรซึ่งทางก้อยนั้นก็เผยว่าอยากจะบอกให้ทุกคนรู้ว่าเราสองคนเลิกกันแล้ว แต่ว่าเป็นการเลิกกันด้วยดี วันนี้เลยมาบอกให้ทุกคนรู้โดยทั่วกัน ตกลงกันแล้วว่าเลิกกัน ก่อนหน้านี้สาวก้อยได้มีการเคลื่อนไหวถึงอดีตคนรัก หลังจากเลิกลากันอีกครั้ง ได้มีการโพสต์ภาพอวยพรวันเกิดให้กับนิกกี้ ณฉัตรพร้อมกับข้อความระบุบอกว่า Happy Birthday ขอให้มีความสุข มีสติทั้งกายและใจแข็งแรงค่ะ ซึ่งทางด้านหนุ่มนิกกี้ก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นตอบกลับบอกว่า ขอบคุณครับ ไม่มีรูปอื่นหรอ รักน้องเสมอนะ ล่าสุดหนุ่มนิกกี้ได้ปล่อยเพลงใหม่ต้อนรับวันคล้ายวันเกิด ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยเพลงมีชื่อว่าอรัชพร พร้อมกับปล่อย เอ็ม วี เพลงทางช่อง YouTube นิกกี้ ณฉัตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ยังมีนักแสดงอีกหลายคนนะคะที่ร่วมเล่นใน เอ็ม วี นี้ด้วยเหมือนกัน อาทิเช่นนุ่นสุทธิภา เอวาปวรวรรณ โดยความหมายของเพลงซึ้งกินใจที่ผู้ชายคนนี้พร้อมจะยอมทุ่มเทและแต่งงานด้วย สินสอดเท่าไหร่กี่ล้านก็ยอมผ่อน ซึ่งตอนท้ายของ เอ็ม วี ก็ยังเขียนความหมายของชื่อเพลงเอาไว้ด้วยว่า ซึ่งเจ้าตัวก็เขียนว่าอรัชพร ซึ่งแปลว่าบริสุทธิ์และประเสริฐ แต่สำหรับผมอรัชพรแปลว่าที่รักนั่นเองครับ ท่ามกลางแฟนคลับที่เข้ามาชื่นชม แล้วก็แสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก อาทิเช่นบอกว่าครั้งแรกที่ได้ยินเมื่อ สองสาม ปีก่อนก็รอมาตลอดว่าจะได้ฟังเพลงเต็มๆเมื่อไหร่ สุดยอดเพราะมากไม่มีผิดหวัง เป็นกำลังใจและ support ให้นายเสมอนะ สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณแหล่งข้อมูลข่าวจากทางสยามนิวส์ด้วยนะคะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ